พี่พี่เป็นอะไรอ่ะ
ฮะ
เป็นอะไร
ปวดเมื่อยมาก
นี่ไม่รู้ใช่แล้วเขามีตัวใหม่เนี่ยทาได้ถูได้หายเลยเนี่ยเห็นไหมแค่
อาจจะขายเลยเหรอ อู้ตายละบ้า ไม่ใช่ต้นมะค่าต้นตะเคียนที่เป็นข่าวนะจ๊ะเธอจะเธอมาถูฉันไม่ได้นะจ๊ะ
เห็นเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ย ปวดเมื่อยนี่เกิดจากอะไรถามก่อนนอนตกหมอนก็มีก็เกิดเคล็ดขัดยอกได้
ก็เป็นบ่อย
อ่า
บางทีก็โดนผัวอำเออผีอำ เนี่ยจะมีอะไรสามารถช่วยได้บ้างพี่ยุ่ง
ก็ต้องนี้เลยนวัตกรรมใหม่ล่าสุด
ไม่รู้เลยไอ้ตัวนี้นะเหรอพี่ยุ่งที่กำลังจะพูด
ปลอมมาก
กำลังจะพูดถึงไอ้ตัวนี้หรือเปล่า
ใช่สกัดจากสมุนไพรถึงหกชนิด
บอกคุณผู้ชมอย่างนี้เลย
อืม
ว่านมหาการเคยได้ยินไหม
ไม่เคย
หญ้าเอ็นยืด
ไม่เคย
เถาวัลย์เปรียง
ก็ไม่เคย
ขันทองพยาบาท
ไม่เคย
เถาเอ็นอ่อน
ไม่เคย
โคคลาน
ไม่เคย
เอาไปใช้ซะแล้วคุณก็จะเคยกำลังจะบอกว่าแล้วคุณจะรู้ว่าดีขนาดไหน
อืม
ฟกช้ำดำเขียวแมลงสัตว์กัดต่อยเกิดการผื่นคันผื่นแพ้
จ้ะ อ่ะ
นะอย่างที่อาการพี่หนุ่ยปวดเมื่อกี้ก็คือแบบอาจจะเป็นออฟฟิศซินโดรม
เส้นเส้นเอ็นยึด
นอนผิดท่า
อ่ะ
บางคนออกกำลังกายนักกีฬา
ผิดท่า
นักกีฬาเห็นว่าแข็งแรงแข็งแรงนะบางทีอาจจะปวดเมื่อย
เคล็ดขัดยอกอักเสบ
ถูกต้อง
อ่ะ
ก็เอามานวดมาทามาถูได้ไม่มีอาการแสบร้อน
อืม บางที
ใช่
ปวดเมื่อยก็ทาใช้สูดดมได้ยิ่งคนที่แบบมีความเครียดบ่อยๆตอนนี้ภาวะเศรษฐกิจเครียดนะ
ทำไมชอบพูดถึงแต่เศรษฐกิจ
ก็มันก็เครียดจริงอ่ะพี่ไม่เครียดหรออ๋อคือไม่เครียดปกติเพราะเราเป็นคนสบายๆ
สบายๆเรื่องเงินเรื่องทองไม่เคยเครียดเลย มันมาก มันมากจัดเลยอย่ามั่นให้มาก
โปรโมชั่นพิเศษหนึ่งกระปุกสามร้อยห้าสิบบาทแต่วันนี้พิเศษมาเป็นเซตแบบนี้อย่างที่บอกคือกล่องแบบนี้นะคุณผู้ชมมีทั้งหมดสามกระปุกปกตินะสามกระปุก หนึ่งพันกับห้าสิบบาทเหลือเพียงเจ็ดร้อยห้าสิบบาทต่อกล่องเท่านั้นก็คือหนึ่งกล่องได้ไปเลยสามกระปุกเต็มๆแน่นๆศูนย์
ลด ต้องโทรยังไง
หก หนึ่ง ห้า สี่ หก สอง สี่ หก หกนะ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สี่ หก สอง สี่ หก หก แอดไลน์มาพูดคุยที่ แอท UMMTV ค่าจัดส่งและรับประกันสินค้าหนึ่งร้อยบาททั่วประเทศนาทีทองเป็นของคุณ
ไม่ต้องลุ้นให้เสียเวลา
ปัวปัว